สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีเจ้าพ่อ
โอ้ยเป็นยังไงเนาะ
<laughs> มื้อนี้มาขอรัฐบาลไทยบัตรที่นี่พ่อ
โอ้ทายบ่
ไปเปิดเบิ่งไอ้สมมุติว่ามันสัมภาษณ์พ่อไปรอบนึงแล้วอ้าวมันมีตารางตัวนี้สันดอก
เฮ้เราก็เลขฟันนั่นแหละ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วโอ้ยใกล้เข้ามาแล้วก็เลยว่าฝ่าวโทรหาพ่อก็นะ สำหรับบนนี่เป็นจังใดสันนี้
ล่างก็คือเลขฝัน
ค่ะ
วันงวดนี้ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเนี่ยนะ อ้าวรัฐบาลไทย ฮัลโหล
จ้าพ่อฟังอยู่ <laughs> กำลังถามฟังพ่อว่าสิว่าหยังสันดิ
อย่างแล้วว่ามันลูกไปเข้าห้องน้ำ
โว้ยลูกกันจังใดเนาะฮือจอบฟังอยู่นี่ล่ะ
วันนี้เดือนนี้ปีนี้วันที่หนึ่งตุลา
ค่ะ
วันที่หนึ่งตุลา ฟันไปที่เลขแปดบน
อันนี้เป็นชุดบนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะหือสิมัดร่วมจ้ะ
บอสุดบนเดี๋ยวจะแยกล่างให้
โอ้ โอเคค่ะ
ชุดบน แปด
บนฟันเด่นไปที่แปดค่ะ
แปดเม็ดเดียวไม่ต้องมีอะไรมาเกี่ยวข้อง
ค่ะพ่อ
เออ ให้ไป สามตัวเม็ดเดียว
บุ้ย
บุ้ยแล้วอีเนี่ย
<laughs> เลขยังล่ะพ่อ
เก้าแปดหก
เก้าแปดหกค่ะ
แมนทีเด็ด
บูที่เด็ดตี
เก้าแปดหกระวังดีๆเด้อคือให้เปลี่ยนเด้อ
ค่ะพ่อ
เออเลขเม็ดเดียวนั่นคือให้เกณฑ์
อ๋อ อย่าลืมตัดว่าถอดสิเว้าง่ายๆหั่น
อืม เออแมนยังว่าให้เม็ดเดียวไปไง
ค่ะพ่อ
นั่นแหละ เม็ดเดียวคือเก้าแปดหก
ค่ะ
นั่นแหละเลขที่เด็ดงวดนี้ การแปดสองไว้แน่
อ้าวบ่จับคู่ให้บ่พ่อ
บอกบาทกันน่ะแปดสองเลย
ค่ะ
เออเจ้าคู่กับแปดหก
จับคู่มีแปดหก
เออมีห้าแปด
ห้าแปด
เออการที่แปดสอง
ห่วยสามหางแขนแขนหนึ่งบ่พ่อ
หน่อยเท่านั้นแหละการไปแปดสองนั่นตามแรงมาก
โอ้ย คือที่เด็ดคักแท้น้อบาทที่นี่น้อ
อย่า เอาอย่าอุ้ยอย่าอุ้ย คำนวณเบิ่งแล้วติ๊กตองเบิ่งแล้ว
ค่ะ
ให้ไปหลายก็บ่ถือดอกครับบ่มีโชค
ค่ะพ่อ
เออแต่เฮาบ่มีอันผู้ผู้ให้บ่มีโชคก็บ่เข้า
ค่ะค่ะ
เออถ้าผู้รับมีโชคก็อาจจะเข้า
ค่ะพ่อ
เป็นได้หลายแง่และก็หลายมุม อะไร
ปุ่นน่ะอู้ยมื้อนี้คืออารมณ์ดีแท้น้อบาทที่นี่
จริงนี่จริงเนี่ย
<laughs> อากาศดีเลยอารมณ์ดีบ่พ่อ
แมน
อืม
เลขล่าง
ค่ะพ่อ
ฟันไปที่เลขเก้า
ล่างเด่นไปที่เก้าค่ะ
แมนเก้า นี่เด้อเก้าเจียวเก้ายังให้ เก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดสามคู่
เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดค่ะ
นั่นแหละ
ล่างกะงามบาทนี่เอาเอา
ปกติ ปกติปกติมันที เลขมีเลขอยู่สองคู่เลขเก้าเจ็ดคือตัวกันใช่ไหม
ค่ะพ่อ
เออกันเก้าเจ็ดไว้มันจะมีสองคู่เท่านั้นล่ะเก้าสามกับเก้าห้า
โอ้เฮ็ดได้นี่เด่นคือแค่เก้าสามกับเก้าห้า
แมนเก้าเก้าเจ็ดกันเท่าเท่าจับกันไว้ไง
อืมเพราะว่ามันลอยมากลอยมาดีเนาะพ่อเนาะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่
เออมัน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 สีดังหรือสียังกะยาเขาต้องจับจับไว้เพราะอยู่ที่สูตรเท่าไง
ค่ะพ่อ
เออฮันเนี่ย สูตรเท่ามันก็มีแค่นี้ ถ้าสามอ่าถ้าถ้าสมมติว่า ถ้าเราทำเป็นสี่คู่ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะมีห้าแปดแปดหก
ค่ะ
แล้วเก้าสามเก้าห้า
โอ้
มีเลขสี่คู่เด่นนะนะ
อ่าบัดนี้พ่อก็เลยแยกเป็นบนเป็นล่างให้แน่จักหน่อย
แมนจะเลยเอาตัวเอาแปดสองกับเก้าเจ็ดมากันไว้กันล่างกันอันนึงเอาบนเหนือกันแปดสองล่างกันเก้าเจ็ดนี่นะ
ค่ะพ่อ
อืมเผื่อมัน อ่า บอยู่ซีเผื่อมันเต้นเผื่อกองยาวผ่านมา
อืมแต่ที่จริงแล้วถ้านับรวมนี่มีหกหางตัวนี้ร่วมกันเบิดทุกอันมีหกหางหนึ่งตัวนี้
เออก็มีแค่นั้นล่ะเล่นเจียงสู้ผู้ใดก็เล่นเป็นอยู่ดอก
ค่ะ
เออซื้อซื้อบนกับคูณล่างไว้จักน้อยพ่อมันบ่เสียหาย
จ้าพ่อ
อ่ามันบ่คูณไว้ถ้ามันลอยออกแล้วมันก็สิเสียใจบ่ได้อีหยังมีแต่เสียแล้ว
อืม
อืมเฮาก็ต้องกันไว้นี่จักน้อยเกิดมาตัวกันนี่เฮาเฮาอาจจะเฮาอาจจะบ่ได้สมมักมันก็ยังได้ทุนคืนเด้
แม่นอยู่พ่อ
เออจังซั่นเนี่ย มันก็เลยว่าต้องมีกันนี่จักน้อย เห็นบอกเขาว่า แก้วมันเขาว่าตัดผมบ้านเฮาแต่แต่ใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
บ่ไทยบ่สาวบ่ท้องนะ ตาตาทงลาสีกังบอนว่า
<laughs>
<laughs> คือตัดผมแล้วสีกันบอน่ะนะ
ค่ะค่ะ
เออมันก็ถามว่าตัดผมแล้วสีกันบอบอกไว้แบบนี้นะ
ค่ะ
ไม่เพราะว่า บ้ากูเป็นผู้ชาย กูเป็นผู้หญิง
<laughs>
กันตัวมันก็มีแนวขบขันเนาะ
โอ้
เออมีแนวขบขันมีเรื่องเล่าเรื่องพูด
ค่ะ
นั่นแหละมันก็มีแค่นั้นคนเฮา อยู่ให้มีความสุขอยู่ให้ ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้ อายุมันเกิดยืนยาว
ค่ะ แม่นจ้ะพ่อ
เออใครคิดมาก ลุกขึ้นมาหน้าไฟตึงตึงอยู่ไว้ บอกมันแลนหาเราเด้ เจอกันไฟ
<laughs>
หน้าซื่นตาบานหาวน้องๆนี่หวยมันสิเข้ากล้าเข้าใกล้
ค่ะ
เออคันผู้ใดนั่งเมาตอกซอกมันห่วย มันยางข้าง ผ่านไปมันกัน เรียนตามบรดเดี๋ยว
ค่ะพ่อ
เนี่ยเป็นสันเอาแน่นอนบ่ได้เลยต้องให้มีความสุขไว้ให้มันสดชื่นให้มันแจ่มใส
แม่นจ้า
ก็แค่นั้นตัวมันก็อยู่ได้ คนเฮาเนาะ
ค่ะ
อืม เอาอย่างมากมาย นั่นแหละ อันที่เลขที่ปล่อยไปนี่ก็พากันพิจารณาเบิ่ง ให้เป็นแนวทาง กันมากกันชอบก็ ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเลขบ่หลายคู่ดอก
ค่ะพ่อ
นั่นน่ะ เพราะว่าถ้าเฮาฝันดีถ้าเฮาซื้อมันก็สิบ่ได้ลงทุนหลาย
ค่ะ
แต่พอเลขวิ่งนี่บ่ รับประกันได้
นั่น
อืม อ้าวบ่นั่นจังได้สูตรเดิมพ่อมันบ่เคยหลุดเด้
แม่นอยู่พ่อ
เออเพราะว่าเห็นบ่หัน บนฟันหกล่างฟันเจ็ดเห็นบ่ล่ะมาทั้งสองเลยเห็นบ่ล่ะ
อืมเอาเอา เอฟ ซี ก็สิจอบซ่อมเบิ่งอยู่ดอกติว่าอันใดมาดีเนาะเพิ่นก็สิจับเองโลดดอก
แมน นั่นแหละสูตรสูตรก็เคยบอกอะไรสูตรมันก็น้อยๆไม่สูตรเยอะ
ค่ะพ่อ
งวดก่อนเนี่ยก็หกบวกศูนย์ได้หกกับเจ็ดใช่ไหม
ค่ะ
งวดนี้แปดเออสองบวกหกก็ได้แปดกับเก้า
อืม
<laughs> แค่นั้นแหละมันจะมียัง ไรครูประโลด
ค่ะพ่อ
<laughs> อ้าว บ่ท่านอวยพรดอกมือสุดท้ายซะก่อน
ได้ค่ะมื้อนี้คือส่งเฝ้า
ให้ไปแค่นั้นละบ่ให้หลายดอก
ๆงานหลายบ่พ่อมื้อนี้คือส่งเฝ้า
บ่งานหลายแต่ว่าหาสิล้างรถ
ๆอ๋อ
แต่ว่าสิล้างรถก็เลยที่เปล่าเนี่ย
โอเคค่ะ
<laughs> ครับผมส่งส่งคนหมาน
เดี๋ยวมื้อเช้าวันหวยออกเข้ามาสรุปกันอีกเทื่อเนาะพ่อเนาะ
เจอกันอีกทีนั่นแหละ
ค่ะแต่ว่ามื้ออื่นก็สิพ้อกันอีกคือเก่าหั่นล่ะ
เออพ่อกับพ่อตัวนี้จะได้มันจะเปลี่ยน
โอเคค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซีจ้า สวัสดีค่ะ เอาเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ หลังจากที่ฟังบทสัมภาษณ์ของพ่อแล้วนะคะเซียนส่องก็จะมาสรุปนะคะ แนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยนะคะ ล่าสุดเนาะของผู้เฒ่านำโชค หรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนะคะมื้อนี้นะคะพ่อส่งอยากงานเนาะก็เลยปล่อยแนวทางนะคะให้เฮานะคะ แบบรีบๆแน่นะคะ บางท่านบางคนก็อาจจะจดบ่ทันฟังบ่ทันเนาะเดี๋ยวเซียนส่องทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ในส่วนรัฐบาลไทยนะคะ ผู้เฒ่านำโชคนะคะพอปล่อยแนวทางมาสองรอบแล้วนะคะ รอบแรกนะคะที่ปล่อยต่องวดเนาะพ่อก็ได้ปล่อยแนวทางนะคะ เลขล่างอย่างเดียวนะคะ ก็คือกระดาษแผ่นซ้ายมือเด้อคุณพ่อคุณแม่ล่างอย่างเดียวพ่อเด่นวิ่งไปที่หาเม็ดเดียวเนาะจับคู่มาให้นะคะสามหางแขนๆมีห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ดนะคะพร้อมเน้นหนักไปที่เลขห้าหกค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะเป็นเลขความฝันตองงวดนะคะพ่อจับมาให้นะคะ ตัวเด่นก็คือศูนย์กับหนึ่งเน้นหนักไปที่ศูนย์เนาะหาไผอยากเอาไปเมื่อยไปแลน จับเป็นเลขสามโตมาให้หนึ่งหางก็คือหนึ่งศูนย์หกนะคะและก็จับคู่มานะคะสี่หางเท่านั้นเนาะในส่วนเลขความฝัน ก็มีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด พอมักเน้นนักนะคะไปที่เลขศูนย์หกและกะหนึ่งเจ็ดค่ะ นี่คือชุดที่ปล่อยต่องวดเนาะอ่า เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิงนะคะ บาทที่นี้มือนี่นะคะที่สัมภาษณ์กันไปสดๆเมื่อกี้นะคะพอกะให้เลขชุดเต็มมานะคะก็คือเป็นสูตรคำนวณนะคะชุดลักสูตรลักที่พอปล่อยในทุกๆงวด เน้นนักมาให้เลยอันใดสิเป็นบนอันใดสิเป็นล่างเนี่ยเบิ่งในส่วนบนก่อน บนอย่างเดียวนะคะกระดาษแผ่นขวามือที่เซียนส่องแปะไว้ เด่นวิ่งไปที่แปดเม็ดเดียวค่ะ จับสามโตมาให้หนึ่งหางก็คือ เก้าแปดหก พร้อมย้ำแน่ถ้าผู้ใดมักเลขสามโตนะคะก็อย่าลืมตัดนำแน่เด้อนะคะหามันลอยเป็นเลขจับคู่มาเออ บาที่นี้เลขจับคู่บนนะคะพอจับมาให้ก็มีสามหางด้วยกัน มีแปดหก ห้าแปด กันไปที่แปดสองนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะล่างอย่างเดียวนะคะเด่นวิ่งไปที่เก้าเม็ดเดียวค่ะ จับคู่มานะคะก็มีเก้าสาม เก้าห้า กันไปที่เก้าเจ็ดค่ะคุณพ่อคุณแม่ รวมๆแล้วเนาะชุดที่สองนี่ชุดของมือนี่นี่ถ้าสินับเป็นเลขจับคู่นะคะมีแค่หกหางเท่านั้นเออบนล่างนี่คือพ่อแยกให้นะคะชอบส่วนตัวของพ่อแต่ถ้า เอฟ ซี เบิ่งตัวเลขแล้วรู้สึกชื่นชอบนะคะอย่าลืมกันบนกันล่างไว้ด้วยนะคะพ่อเพิ่นก็ย้ำอยู่ในคลิปอยู่เนาะอิหยังก็เกิดขึ้นได้นะคะอันนี้พ่อเฮ็ดตามสูตรมันออกมาแบบนี้นะคะเอาแคปหน้าจอได้เลยคุณพ่อคุณแม่นะคะลองพิจารณาดูนะคะมักในส่วนชุดล่างอย่างเดียวของพ่อก็ลองเลือกเบิงนะคะหรือว่ามักในส่วนชุดเต็มนะคะที่พ่อปล่อยมือนี้ก็ลองพิจารณาเบิงค่ะเดี๋ยวจังไดนะคะเช้าวันหวยออกนะคะต้องสัมภาษณ์พ่ออีกรอบนึงอยู่ดีเนาะเดี๋ยวก็มาถามเบิ่งกันว่าพ่อจะมีย้ำอีกบ่นะคะมีฝันย้ำเลขชุดนี้บ่หรือว่าสิมีที่เด็ดอีหยังมาฝากเฮาก็ค่อยติดตามมือหวยออกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าวันนี้ก็เอาชุดนี้ไปพิจารณาดูก่อนนะคะอ่าโอเคเนาะชัดเจนนะคะจากในคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะที่รับชมรับฟังคลิปนี้มาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะคอยกดไลค์คอยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะวันนี้ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะทีดีทีเด็ดของเรามาแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่เออสายด่วนจากปทุมธานีนะคะเลขจากผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีที่งวดเมื่อกี้ฟันมาสองหางเข่าคักเขาแน่สามเจ็ดตรงๆค่ะนะปล่อยมาแล้วที่เด็ดอีกที่เด็ดหนึ่งสายด่วนเตาปูนก็มาพร้อมๆกันนะคะใครรออยู่คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะปักหลักปักหมุดรอในช่องได้เลยนะคะมือนี้หูพร้อมกันคุณพ่อคุณแม่เอาคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ